สวัสดีครับก็มาดูลายมือคุณพิธา นะผมก็พยายามหารูปลายมือ ของเขาในอินเทอร์เน็ต เอ่อแล้วก็พยายามหาเอ่อที่เป็นวีโอที่เขาสอบสัมภาษณ์ที่เขาไอ้นั่น ที่เขายกไม้ยกมือมานะฮะ ผมก็หาไม่ค่อยเจอ แบบที่ชัดๆก็หาได้ชัดสุดแค่นี้นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า รูปลายมือ ของคุณพิธาที่ผมหามาได้ ไม่ได้มีความชัด ไม่สามารถที่พยากรณ์โดยละเอียดได้ ก็ดูได้แต่เส้นใหญ่ๆ นะฮะแล้วก็ ดูแบบเอาจริงเอาจัง เอ่อก็คงจะไม่ได้นะ ก็มาดู <coughs> นะก็โชคดีที่ฮะมีมีทั้งมือขวามือซ้าย นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปในมือขวานะมาดูเส้นลายมือที่อยู่ในมือขวาก่อน นะอันนี้ก็จะเป็นลายมือคุณพิธา มือขวา นะ เออเขาจะมีเส้นชีวิต ตรงนี้เป็นเส้นชีวิต จะสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยมันมีเส้นแยกลงจากเส้นชีวิต เป็นเส้นใหญ่เลย แต่ถ้า เพราะว่าอันเนี้ยถ้าดูแต่ในมือจริงเขาจะเป็นเส้นยังไงก็ได้นะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นชีวิตเดินทางไกล นะเส้นชีวิต ชี้ไปทางเนินจันทร์ นะ ทำให้ชีวิตเขาไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน นะ แต่ว่าเออไอเนี้ยมันเป็นมือ มือขวามือขวาส่วนใหญ่ก็จะทายเป็นเรื่องเอ่อในอดีต นะไม่ใช่มือตัดสินนะในอดีตเขาก็อาจจะไปอยู่ต่างประเทศมานะแล้วพอมองไกลๆตรงเนี้ยมันเส้นชีวิตมันกลายเป็นสองเส้น มันเหมือนกับแยกเป็นสองเส้นตามจริงเขาเรียกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเส้นชีวิตวิ่งเต้น หมายถึงว่าคนที่มีแนวโน้มที่จะทำกิจการงานงานที่มีการเดินทางอยู่เสมอ นะ เขาก็จะไม่ค่อยอยู่ติดบ้านติดที่อยู่ เดินทางไปไปมามาอยู่ตลอดชีวิต นะฮะ ต่อมาก็จะเห็นได้ว่ามีวาสนาที่ตั้งขึ้นมานะฮะ อันนี้เป็นเส้นที่ เป็นวาสนาที่ ยาวนะฮะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันยาวขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า แต่ถ้าวาสนาเอ่อตรงวาสนายาวตรงชนไปหาเส้นหัวใจมันก็จะเป็นวาสนาเย็นใจ นะถ้ามันเข้าเส้นหัวใจอย่างเงี้ยพอดีเนี่ยถ้าวาสนามันเข้าเส้นหัวใจพอดีเนี่ยก็จะเป็นคน วาสนาเย็นใจคือคนที่ ได้รับความเย็นอกเย็นใจ แล้วก็ โดยลักษณะนิสัยเนี่ยก็จะเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่น นะ เป็นคนเห็นอกเห็นใจแล้วก็เป็นคนที่เอ่อ เอ่อ คือ คือไม่ได้ใช้อำนาจล้วนๆน่ะคือเป็นแบบว่าถ้าเป็นการอยู่เป็นเป็นหัวหน้าคน หรือเป็นลูกน้องเนี่ยเขาก็จะ อยู่กันด้วยความรักความชอบ ด้วยอยู่ด้วยความเข้าอกเข้าใจกันซึ่งมันจะแตกต่างจากวาสนาที่มันทุลุขึ้นเนินร้อนลน ถ้าวาสนามันขึ้นเนินร้อนลนเนี่ยมันก็จะเป็นวาสนาร้อนลน คือเป็นคนเอาการเอางาน นะ เป็นคนถ้าวาสนาขึ้นเนินร้อนลนเนี่ยจะไม่เอาใจคน จะเอาตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นหลัก นะฮะ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยเอาใจคนจะไม่สนใจคน นะแต่ถ้าวาสนามันเข้าเส้นหัวใจก็ดีถ้าเป็นนายกก็ เป็นคน เข้าหาได้ง่าย นะฮะ เป็นคนน่ารักเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น นะ แต่ถ้ามันขึ้นเนินร้อนรนก็ มันก็จะดีอย่างเสียอย่าง นะก็จะเป็นคนเอาการเอางานไม่เอาผลประโยชน์เอา เอาเป้าหมาย อ่าอ่าเอาเป้าหมายเอาความสำเร็จเป็นหลัก นะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียแตกต่าง นะผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นวาสนาเข้าเส้นหัวใจพอดี ซึ่ง ซึ่งก็ถ้า ถ้าเปรียบเทียบกันอ่ะ คนที่มีวาสนาเย็นใจอ่ะ นะฮะคนที่ได้ผัวเป็นคนมีวาสนาเย็นใจก็จะใส่ใจ คนในครอบครัวดีให้เวลากับครอบครัวดี นะ แต่ว่าถ้าเป็นวาสนาขึ้นเนินร้อนลนปุ๊บ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเอาการเอางาน นะแต่ก็จะดูแลครอบครัวพอสมควรนะก็ให้ตังค์แต่ฉันไม่มีเวลาให้ แต่ถ้าเป็นนายกเนี่ยมันจะตัดกันก็จะให้เวลากับประชาชนใส่ใจประชาชนมากเข้าอกเข้าใจประชาชนเนี่ย จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะเป็นในในแง่มุมความความรู้สึกอ่ะ คนวาสนาเข้าเส้นหัวใจอ่ะดีฝ่าในในแง่ความรัก เอ่อในแง่เอาการเอาใจใส่อ่ะมันจะสูงกว่าเพราะฉะนั้นเขา ถ้าเขาเป็นนายกเขาก็เอาใจใส่นะประชาชนดีกว่าเข้า เออเป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวเข้าถึงตัวได้ง่าย นะไม่ได้เป็นคนแบบว่าเออเอาหน้าที่การงานจนเกินไปหรือเอาตัวเองจนเกินไปอ่ะเอาตามหลัก นะ อันเนี้ยเส้นหัวใจเขาก็ยาวไปถึงนิ้วชี้น่าจะดูไม่ผิดนะ ตรงเนี้ยมันเงาเส้นมันยาวไปถึงเนี้ย ถ้าดูไม่ผิด แต่ถ้าเราดูจากเงาเนี่ยมันไปอยู่ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยมันต่อไปตรงเนี้ยไง มันเหมือนกับเส้นหัวใจไปตั้งขึ้นนิ้วชี้หรือเปล่า นะ เพราะว่ารูปมันไม่ชัดแต่ตรงเนี้ย มันเป็นเงาเงาเงาจุดๆไปแต่ถ้าเส้นหัวใจเขายาวมันก็จะเป็นเรื่องดีขึ้นแต่ถ้าเส้นหัวใจเขาสั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่ เอ่อจะแย่ลง แต่ผมว่าเส้นหัวใจเขาน่าจะยาวไปถึงเนินนิ้วชี้ ถ้าเส้นหัวใจอย่างนี้ก็เส้นหัวใจพยายาม นะ แล้วเส้นหัวใจเขาก็ไม่ได้ตรงเขาก็แล้วมีลักษณะโค้งนะก็เป็นคนมีความรอบคอบคิดหน้าคิดหลัง คนที่เส้นหัวใจยาวก็เป็นคนจิตใจดี อ่าเป็นคนมีความตั้งใจสูง นะ คนที่มีเส้นหัวใจยาวคือเป็นคนมีวิจารณญาณดี นะฮะ แล้วคนที่เส้นหัวใจตั้งขึ้นนิ้วชี้เขาเรียกว่าเส้นหัวใจชั้นครูอยู่แล้ว นะ เออแล้วก็เส้นสมองเขายาว อันนี้เส้นสมองยาวยาวชัดเจนนะ ยาวโค้งลงเฟินอ่อนโยน เขาไม่ใช่คนแข็งกระด้าง นะเส้นสมองลงเนินอ่อนโยน นะเขาเป็นคนนอบน้อม เขาเป็นคนรู้จักการเข้าหลักผู้ใหญ่ นะ เขาเป็นคนเอ่อ ไม่มีลักษณะที่หักด้ามพ้าด้วยเข่า นะเขามีลักษณะที่ประนีประนอม นะเส้นสมองเขา เข้ามาเนินอ่อนโยนแล้วก็เส้นสมองเขายาวด้วย คนที่เส้นสมองยาวคือคนที่ มีความอดทน นะ แล้วก็เส้นสมองไปหาเนินจันทร์ นะก็เป็นคนมีจินตนาการเป็นคนมีความคิดเป็นภาพนะคนคนคนนี้เป็นคน เอ่อ ไอ คิว สูง คนคนนี้เป็นคน คิดอะไรเป็นภาพ นะคนคนนี้เป็นคนมีไอเดียคนคนนี้เป็นเป็นคนมีความคิด นะคนคนนี้มีเป็นคนมีการวางแผน คนคนนี้ เป็นคนมีความ ยืดเยื้อยาวนานอดทนต่อแผนการระยะยาว นะคนที่เส้นสมองยาวเนี่ยจะเป็นคน ทำอะไรเนี่ย มีความยืดเยื้อยาวนาน วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือจะเป็นการสะสมแต้มเขาก็คือเขาจะทำมีความอดทน ในโครงสร้าง ในเชิงการเมืองระยะยาว ในการทำในสิ่งบางอย่างที่ใช้เวลาที่ยืดเยื้อยาวนานไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่สำเร็จฉันยกเลิกคือคือฉันเก็บแต้มฉันเก็บชัยไปเรื่อยๆคือเป็นคนมีความอดทนสูง แล้วก็ความอดทนเนี่ย ความที่ไม่ย่อท้อเนี่ย มันก็จะบ่งบอกถึงคนที่เส้นสมองยาว คนที่เส้นสมองยาวก็จะคิด โดยธรรมชาติเนี่ยเส้นสมองจะดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ดูท่าทางจะคมด้วย อันนี้ผมก็ไม่ได้อวยนะผมก็ดูตามเส้นนะผมไม่ได้เอาเอาไบแอดที่ว่ามีความรักความชอบมาดูนะ ต้องบอกก่อนนะ อันนี้ก็มาดูในมือซ้ายมือซ้ายจะสำคัญกว่ามือขวาเพราะเป็นมือตัดสิน นะวาสนาเออเดี๋ยวกลับไปดูมือขวาก่อนมือขวาวาสนาเขายาวนะ ชัดเจนนะคนที่มีวาสนายาวหมายถึงว่ากิจการเป็นคนทำกิจการระยะยาว หมายถึงว่า เขาทำกิจการทางการเมืองแสดงว่า เขาก็มีโอกาสทำกิจการทางการเมืองไปตลอดไม่ได้หยุดวาสนาเขาไม่ได้เบี่ยงทิศทาง นะฮะ แต่ถ้ามันมีทั้งสองมือก็จะชัวร์ นะฮะ ต่อมาก็มาดู มือซ้าย มือซ้ายเส้นสมองเขายาวนะ เส้นสมองไม่เหมือนคุณ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเส้นสมองมาแค่เนี้ย เส้นสมองสั้น มาแค่ประมาณ นิ้วก้อย เด้อ แต่คุณพิธานี่เส้นสมองยาวไป ไปเนินจันทร์เลย นะ เพราะเส้นสมองยาวทั้งสองมือทั้งมือขวามือซ้าย นะเป็นลักษณะของคนที่ทำอะไรมีความยืดเยื้อยาวนานเป็นคนมีความคิด เผื่อวันข้างหน้า พอเส้นสมองยาวโดยทั่วไปก็จะมีความอดทน โดยทั่วไปเอ่อคนพวกเนี้ยจะเรียนหนังสือได้ดีเพราะว่าเอ่อคนที่มีความอดทนก็จะอ่านหนังสือได้นานกว่าคนที่ไม่มีความอดทนเหมือนเอ่อในห้องเรียนเนี่ย ถ้า ถ้าคนเส้นสมองยาวเนี่ย สมองปกติสมองได้กำไรกว่าคนเส้นสมองสั้น แต่มันจะมีแล้วแต่คนเส้นสมองสั้นไม่ใช่ว่าเรียนไม่ได้นะแต่ว่า เอ่อ มันก็ต้อง ใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นมาหรือต้องใช้ใจสู้ขึ้นมาบางคนไม่ได้ฉลาดก็ต้องขยันอ่านหนังสือเพื่อให้ได้สอบใช่ป่ะแต่ถ้าคนเส้นสมองยาวมันก็จะได้เปรียบ แล้วมันก็มีความได้เปรียบจากความอดทนเพิ่มขึ้นมาด้วย นะ อันนี้ก็จะเป็นคนมีเส้นสมองยาวแล้วก็ไปเนินอ่อนโยนก็เป็นคน เป็นคนนอบน้อมถ่อมตนเป็นคนเอ่อ โดยคนเส้นสมองอ่อนโยนพวกนี้พูดจาดีหมด โดยทั่วไป นะคิดหน้าคิดหลัง นะความคิดมีการวางแผนมีไอเดีย นะฮะ มีความยืดเยื้อยาวนานมีเหมือนเรากันสองมือมือขวามือซ้าย นะ ต่อมาเส้นเอ่อชีวิตไม่แน่ใจไม่แน่ใจจะให้เส้นชีวิตสั้นนะ เพราะว่าผมหาไม่เจอแต่ว่าเออเออเส้นชีวิตน่าจะยาวไปสุดไม่น่าจะสั้น เพราะว่าเงามือมันลงไปข้างล่างนี้ ก็บอกว่ารูปลายมือมันมันไม่ชัดแล้วก็จะให้ดูให้มัน เหมือนเอ่อ ชัดๆมันก็คงยาก ต่อมาเอ่อวาสนาก็จะเป็นวาสนาเนินจันทร์ วาสนาเนินจันทร์ก็จะเป็นวาสนาอุปถัมภ์ หรือวาสนาโชคข้อง โดยลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคน เอ่อได้รับการช่วยเหลือได้รับการอุปถัมภ์มาก นะ ก็คือเกิดมาในครอบครัวได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัว นะหรือการได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น นะฮะ คน คนที่มีวาสนาเนินจันทร์จะได้รับการช่วยเหลือหรือการ support ได้ง่าย นะฮะแล้วก็คนที่มีวาสนาเนินจันทร์ที่มีความเข้มแข็งมาก ก็คือตามหลักก็เรียกวาสนาหลบลำบาก คือเป็นคนที่จะ เอ่อมีลูกน้องรักใคร่ เจ้านายรัก ถ้าเป็นลูกน้องเขาเจ้านายก็รัก อ๋อถ้าเขาเป็นหัวหน้า ลูกน้องก็รัก นะ แล้วก็ เออก็จะโชคดีเรื่องการใช้คน คือก็จะมีคนเก่งมาให้เขาใช้ เออ มีบริวารที่เอ่อมาช่วยทำงานกับเขา ให้ได้รับความสะดวกสบายขึ้นคือคนมีวาสนาเนินจันทร์คือมันเป็นวาสนาหลบลำบากคนที่ลำบากก็คือคนที่ทำทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ยนะ ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือการที่ทำทุกอย่างด้วยมีลูกน้องและลูกน้องเกลูกน้องทำให้ลำบากเนี่ยคนที่มีวาสนาเนินจันทร์พวกเนี้ยก็คือ เอ่อจะได้ลูกน้องดีจะได้บริวารดีจะได้การเอ่อ จะได้รับการช่วยเหลือดี นะทำให้ตัวเองลำบากน้อยลงนะก็เห็นได้ว่ามีคนดันเต็มที่ นะมีคนช่วยเหลือเต็มที่นะแต่สวก็คงยังไม่ช่วยอ่ะเพราะว่ามันมันคนละสายกัน ต่อมาตรงนี้มันจะเป็นวาสนามาค้ำเส้นวาสนา เส้นนี้มันเป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียในเวลาเดียวกัน อันเนี้ยเขาจะเรียกวาสนาเส้นวาสนาปฐม นะ หมายถึงว่าเจ้าของลายมือเนี่ย เอ่อจะต้องมีผู้อุปถัมภ์ผู้ช่วยเหลืออยู่ตลอด แต่เมื่อไหร่ที่ เอ่อทำให้รับการได้รับ ได้รับการเอ่อทำให้ลำบากน้อยลง หรือทำให้ทำให้งานนั้นสำเร็จ แต่วาสนา อุปถัมภ์เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่าง ก็คือถ้าเมื่อไหร่เจ้าของมือไม่มีคนช่วยเหลือ หรือขาดผู้ช่วยแล้ว กิจการการงานนั้นก็จะล่มละลายลง หรืออับจนลง นะฮะ คือคือคนคนเนี้ยพึ่งตัวเองไม่ได้ คนคนเนี้ยลุยคนเดียวไม่ได้คนคนนี้ต้องการการ support จากผู้อื่น แล้วเมื่อไหร่เอ่อที่ขาดการช่วยเหลือเนี่ยทุกอย่างจะล้มระเนระนาดอ่าหรือ หรือไปได้ยาก เพราะมันเป็นลักษณะอุปถัมภ์มันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียก็ดีข้อก็มีคนอุปถัมภ์ข้อเสียก็คือเมื่อขาดผู้อุปถัมภ์ไปแล้วหรือขาดผู้ที่ช่วยเหลือหรือขาดผู้ที่ส่งเสริมมันก็จะ ล้มลง ต่อมาเอ่อในเส้นวาสนามันจะมีเส้นพุทธเหวี่ยงออกมานะ ตรงนี้จะเป็นเส้นพุทธเหวี่ยงออกจากเส้นวาสนา เส้นพุทธออกจากเส้นวาสนาเนี่ยเอ่อเส้นพุทธปกติก็จะทายเรื่องคำพูดคำจา แต่ตามของโหราศาสตร์สิ่งก็เรียกว่าเส้นวาสนาร้อนใจ เส้นพุทธ นะออกจากเส้นวาสนาพุทธคือคำพูดคำจาการเจรจาการต่อรองแสดงว่าคนเนี้ยเป็นคนมีความสามารถในการใช้คำพูดสูง เป็นคนพูดเก่งเรื่องงานวาสนาคืองาน คือความเป็นไปออกจากเส้นเส้น พุทธออกจากเส้นวาสนาก็เป็นคนพูดเก่งเจรจาเก่งเรื่องงานเป็นคนพูดจาเป็นงานเป็นการ นะฮะ แล้วก็อาจจะ เหมาะสมกับการต่อรองเหมาะสมกับการพูดการคุย นะ อันเนี้ยก็จะบอกว่าคนคนเนี้ย เอ่อ พูดเป็น นะ แล้วก็ถ้าสัมภาษณ์เป็น แล้วก็ถ้าเป็นนายกเอ่อไปต่างประเทศไปคุยกับฝรั่งไปอะไรเงี้ยก็จะ คือพูดแบบเป็นงานจริงๆพูดพูดเป็นงานเป็นการคือพูดเป็นอ่ะคือเป็นคนพูดเป็นพูดไม่เสีย นะ พูดเก่ง นะพูดเป็นงานพูดได้งาน นะแต่ตามโหราศาสตร์หญิงก็เรียกวาสนาการค้า นะ วาสนามีเส้นการค้าออกมา ถ้าเขาเป็นนายกแสดงว่าการค้าเศรษฐกิจการค้าน่าจะดีขึ้นได้ด้วยเพราะว่ามือผู้นำเนี่ยมันมีผล ต่อชะตา ต่อประเทศด้วยนะ ต่อมาเส้นหัวใจก็ยาว ยาวทั้งสองมือเลย คนคนโดยคนทั่วไปคนที่มีเส้นสมองยาวกับเส้นหัวใจยาวโดยทั่วไปก็จะเป็นคนจิตใจดีนะ โดยทั่วไปคนที่ ยาวทั้งสองอันปกติ นิสัยดี เส้นหัวใจยาวเส้นสมองยาวปกตินิสัยดีไม่ใช่ว่าเส้นสมองยาวนิสัย เส้นสมองยาวเส้นหัวใจยาวจะดีกันทุกคนนะหมายถึงว่าปกตินะ ไม่ใช่ว่าดีกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะแต่ตัวปกติก็นิสัยดีอันนี้เขาก็จะเป็นคนนิสัยดีเส้นสมองยาวเส้นหัวใจยาวทั้งสองมือเลย แล้วคนที่เส้นหัวใจยาวก็คือเป็นคนใจยาวใจยาวก็คือเป็นคนมีวิจารณญาณสูง มีสติสูง มีความตั้งใจสูง มีความมุ่งมานะสูงเป็นเส้นหัวใจชั้นครู ก็คือเป็นคนคิดหน้าคิดหลัง มองทางได้ทางเสียทางหนีทีไล่ไว้หมด คิดไว้ล่วงหน้าแล้ว แบบว่าเขาจะโดนตัดสิทธิ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้นั่นแปลว่าเขาเตรียมตะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมใจไว้เรียบร้อยแล้วคิดยาวไว้แล้วมอง มองการข้างหน้าไว้แล้วอย่าว่าแต่มองการข้างหน้าเลยแม้จะยุบพรรคเขาก็คิดไว้แล้วเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละ คนเส้นหัวใจยาวจะเป็นแบบนี้ มีวิจารณญาณสูง เอ่อ มองทางได้ทางเสียทางหนีทีไล่ไว้หมดแล้ว ครับ ต่อมาเส้นวาสนามันต่อกับเส้นเกียรติยศ ถ้าดูไม่ผิด แต่ว่าตรงเนี้ยมันต่อ ไปถึงเส้นที่ลากเข้าไป เข้าช่องนิ้วชี้นิ้วกลาง จริงเส้นเนี้ยเขาเรียกว่าเส้นเกียรติยศ เส้นเกียรติยศที่มีลักษณะชัดเจนเนี่ย หมายถึงว่าเป็นคนมีเกียรติ คนมีเกียรติ ก็คือเป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่น่าเชื่อถือ เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะฮะ เป็นที่ยกย่อง นะถ้าคนมีเส้นเกียรติยศ ที่มี เอ่อมีมีมีลักษณะที่ เอ่อ เรียบร้อยใหญ่ชัดเจน นะก็จะเป็นคนมีเกียรติยศ ที่มีความชัดเจนสูง คือเป็นคน เป็นที่ยกย่องเป็นที่น่าเชื่อถือและเส้นเกียรติยศที่ชัดเจนมากๆเนี่ยหมายถึงว่าเป็นผู้ที่ไม่ค่อยทำผิดศีลธรรมด้วย ไม่ค่อยทำผิดกฎหมายด้วย นะ หรือว่าเป็นอ่า ไม่ใช่กฎหมายโจรนะ เป็นคนมีคุณธรรมสูง เป็นคนมีเกียรติอ่ะคนมีเกียรติก็คือหนึ่งเป็นคนไม่นั่งกินนอนกินของใคร เออเป็นคนที่จะต้องเลี้ยงดูผู้อื่นให้ได้ดี เนี่ยเป็นคน อาชีพการงานก็จะไปในทางที่ไม่ทุจริต นะถ้าเป็นคนคนนี้ก็ถ้าเป็นข้าราชการก็ข้าราชการน้ำดี นะ เป็นคนที่ไม่ค่อยทุจริต นะเพราะว่าเป็นเส้นเกียรติยศชัดเจน นะแล้วก็พอวาสนามันมาเชื่อมโยงกับเส้นเกียรติยศ นะมันก็กลายเป็นคนมีวาสนาเป็นเส้นเกียรติยศ ก็คือเป็นคนมีชื่อเสียงระบือไปไกล มีเกียรติเป็นที่ยกย่อง ถ้าดูไม่ผิดคนนี้มีโอกาสเป็นนายกสูงมากนะ แต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ timing นี้ อาจจะเป็น timing เออหรือเป็นจังหวะอื่น ผมว่ามันมันมีโอกาสสูงมากเพราะว่า ถ้าเส้นผมดูไม่ผิด ถ้าเส้นผมดูไม่ผิดเพราะว่าถ้าเส้นมันเป็นตามเนี่ย ไม่น่าจะผิด ผมว่าอย่างนี้นะ ผมว่าไม่ผิด นะอันเนี้ยพอพอบอกเส้นเกียรติยศเส้นเกียรติยศยาวเนี่ยก็แสดงว่าเป็นคนวาสนาเป็นเกียรติยศ ที่เข้มแข็งหมายถึงว่าเป็นคนเป็นคนมีอาชีพการงานที่มีเกียรติระบือไปไกล นะโอบามา ก็เส้นคล้ายคุณพิธานะ โอรักโอบามา แต่โอรักโอบามามันเป็นเส้นวาสนา เออเป็นเส้นหัวใจเข้าช่อง เป็นเส้นหัวใจเป็นเส้นเกียรติยศ แล้วก็เส้นหัวใจมันเป็นแนวเดียวกับเส้นวาสนาไปเลย คือเส้นหัวใจรวมกับเส้นวาสนาเข้าเส้นเกียรติยศไปเลย จะคล้ายกันแต่ว่าไม่คล้าย จะคล้ายโอบามาแต่ว่าจะ เส้นเส้นวาสนาผสมเกียรติกับเส้นเกียรติยศคล้ายโอบามา นั่นแหละ แต่แต่เส้นไม่เหมือนแต่คือ คือเป็นเส้นวาสนาเกียรติยศแบบเดียวกับโอบามานะฮะ เออก็มาดูนิ้ว นิ้วก้อยเขาไม่สั้นนะ นิ้วก้อยเขาพอกลางๆแต่ก็ไม่ถึงยาวนะ เพราะว่าถ้า เออถ้านิ้วก้อยสั้นน่ะ ถ้ามันอย่างเงี้ยเขาจะจะเสียเป็นคนพูดจาแบบ แบบซื่อตรงเกินไป แต่เนี่ยเขาไม่ได้ซื่อจนหรือเซ่อมากนะเขาเป็นคนซื่อตรงแต่เขาก็ไม่เป็นคนพูดจากระหลกกระแรงกระล่อนเพราะว่าเส้นนิ้วก้อยเขาสูง สูงกว่าข้อนิ้วไปนิดเดียวซึ่งเป็นข้อดีนะฮะแล้วก็จะเป็นทั้งสองมืออันนี้ก็นิ้วก้อยก็สูงขึ้นไปหน่อยนึง แต่ถ้ามันสูงขึ้นไปมากๆไม่ดีนะมันคำพูดบางทีมันก็ คนที่นิ้วก้อยสูงมากมันไม่ดีมากเพราะว่าบางทีคำพูดมัน มันมีวาทศิลป์แต่ว่ามันเป็นการตะล่อมได้ด้วยไงแต่เนี่ยเขาเป็นคน เอ่อ เป็นคนซื่อตรง แต่เป็นคนซื่อตรงแต่ก็ไม่เซ่อ นะแต่ก็ มีความสามารถในการใช้คำพูดผมผมไม่รู้อธิบายยังไงดีอ่ะ เหมือนเหมือนมันเป็นลักษณะที่ดีพอพอสมควรอ่ะที่สุด อ่ะ อันนี้ก็ นิ้วโป้งเขาก็ไม่ได้งอ ดูเหมือนตรงๆนะ ก็เป็นคนกำลังจิตดี แต่เนี่ยมันดูงอๆไม่แน่ใจแต่เนี่ยนิ้วโป้งตรง แต่เนี่ยผมไม่ได้สังเกตเออเดี๋ยวผมลองเปิดรูปอื่นดูอ่ะ จะได้ชัวร์อ๋อนิ้วโป้งของค่อนข้างตรงโอเคก็เป็นคนกำลังจิตดีกำลังใจดี นะ ก็ประมาณนี้นะอันนี้ก็ดูคร่าวๆผมดูละเอียดไม่ได้เพราะว่ามันเส้นได้แค่นี้ ก็ขอจบไว้แค่นี้